Choose your lifting fighter เครื่องยกกระชับไหนที่เหมาะกับคุณที่ DSK เนี่ยเรามีกลุ่มยกกระชับหลายตัวเลยนะครับมาเข้าใจไปด้วยกันว่าหน้าของเราเนี่ยมันเหมาะกับการรักษาแบบไหนครับ สำหรับโปรแกรมยกกระชับกลุ่ม HIFU นะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเครื่องกลุ่ม HIFU ที่ไม่ใช่กลุ่ม Ultherapy นะครับ HIFU เนี่ยจะเป็นการส่งคลื่นเสียงนะครับที่มีการโฟกัสจนเกิดความร้อนเล็กๆใต้ผิวได้เนี่ยและก็สามารถกำหนดความลึกได้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าแม้ตัว HIFU เนี่ยมันจะไม่มีระบบสแกน หรือไม่มีระบบมองเห็นว่า SMAS เนี่ยอยู่ที่ชั้นไหนนะครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์อยู่บ้างครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราต้องการโฟกัสชั้น dermis นะครับคือผิวหนังชั้นบนนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณสำหรับการทำ Thermage หรือว่าสำหรับการทำ Ulthera นะครับ HIFU เนี่ยสามารถส่งพลังงานที่ผิวชั้นบนได้ เพราะผิวชั้นบนเนี่ยไม่ได้อาศัยการสแกน หรือว่าอาศัยการส่องผ่านให้เห็นด้านล่างนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆ HIFU เนี่ยก็สามารถยิงเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนในผิวชั้นบนได้อย่างดีเลยครับแต่ว่าสำหรับชั้น SMAS เองเนี่ยตัว HIFU อาจจะได้ผลแค่บางส่วนนะครับก็เหมาะกับคนที่งบประมาณเนี่ยอาจจะน้อยมากจริงๆ แต่ว่าก็ยังอยากคงคอลลาเจนบนใบหน้าให้ดูมีความอ่อนเยาว์อยู่เสมอครับโปรแกรม Ultherapy นะครับเหมาะกับใคร ต้องบอกว่าตัว Ultherapy เนี่ยเป็นเครื่อง Gold Standard และเป็นเครื่องเดียวในโลกนี้ที่มีระบบสแกน และสามารถมองเห็นผิวจริงได้ขณะทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อแรกที่มัน unbeatable หรือไม่มีเครื่องไหนเนี่ยสามารถมาสู้ได้เลย คือการยิงชั้น SMAS นะครับซึ่งชั้น SMAS เนี่ยครับทุกคนจินตนาการตามผม มันเหมือนเป็นชั้นโครงสร้างของผิว ที่ถ้าเรายกชั้นนี้ได้ใบหน้าทั้งหมดจะยกมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยตัว Ultherapy เนี่ยเป็นเครื่องมือ lifting หรือว่าเครื่องมือที่ยกหน้าที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับสามารถทำให้โครงหน้าเปลี่ยนได้กรอบหน้าชัดนะครับ Ulthera ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการทำให้กรอบหน้าชัด อยากให้หน้าที่ตกลงมาเนี่ยมันยกขึ้นนะครับระบบการทำงานของ Ultherapy เนี่ยคือการใช้ High Intensity Focus Ultrasound นะครับโฟกัสด้วยคลื่นเสียงให้เกิดพลังงานจุดเล็กๆนะครับอุณหภูมิประมาณ 60-70 องศาใต้ผิวนะครับจนทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวได้ นอกจากนั้น Ultherapy เนี่ยมันสามารถเลือกระดับความลึกได้ มันสามารถยิงชั้นที่เครื่องอื่นยิงไม่ได้ เพราะเครื่องอื่นมองไม่เห็น นั่นคือชั้น SMAS นั่นเองนะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถยกหน้าได้ดีแบบที่เครื่องอื่นทำไม่ได้นะครับถามว่ามันเหมาะกับเคสแบบไหนล่ะเคสที่เหมาะสมนะครับผมขอแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือเคสกลุ่มคนอายุเยอะกลุ่มคนเหล่านี้สามารถทำเพื่อการยกกระชับให้ดูอ่อนเยาว์ได้ ในขณะที่กลุ่มคนอายุน้อยที่ยังไม่ได้เห็นความหย่อนคล้อยมากนะสามารถทำให้กรอบหน้าเป๊ะขึ้น หน้าเรียวขึ้น หน้าดู firm ขึ้นได้ เหมือนการทำให้ดูสวยขึ้นดู firm ขึ้น แม้จะยังไม่หย่อนคล้อยก็ตามครับโปรแกรม Thermage FLX นะครับ ต้องบอกว่าตัว Thermage FLX เนี่ยเป็น Gold Standard ของเครื่องมือกลุ่มที่เราเรียกว่า Monopolar RF นะครับ เครื่องกลุ่มนี้นะครับจะเป็นคลื่นวิทยุนะครับที่ทำให้เกิดความร้อนใต้ผิวเนี่ยประมาณ 40-50 องศา ความต่างจากตัว Ultherapy เลยเนี่ยคือกลุ่มโปรแกรม Thermage FLX เนี่ยมันจะเน้นที่ชั้น Dermis หรือชั้นหนังแท้นะครับ ในขณะที่ตัว Ultherapy เนี่ยจะโฟกัสที่ชั้น SMAS นะครับซึ่งเป็นชั้นที่ล่างกว่านะครับ ถ้าอธิบายเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับตัว Ultherapy เนี่ยจะเน้นหน้ายกครับแต่ว่า Thermage FLX เนี่ยจะเน้นหน้ากระชับ หน้าหด หน้าลดไซส์ด้านบน แต่ว่าถ้าเป็นหน้ายกเนี่ยจะเหมาะกับ Ultherapy มากกว่า ถ้าเป็นคนอายุเยอะจริง ๆ การทำ2เครื่องโฟกัสทั้งชั้นล่างเพื่อหน้ายก โฟกัสทั้งชั้นบนเพื่อให้ผิวแน่น ผิวกระชับ ผิวหด การทำคู่กันก็จะเป็นผลที่ดีกว่า แต่สำหรับคนอายุน้อยคงต้องดูไปตามปัญหาไป ถ้าเราอยากมีกรอบหน้าที่ชัดเจนนะครับเราอยากมีใบหน้าที่ดูยกนะครับตัว Ultherapy อาจจะเหมาะสมกว่า แต่ว่าถ้าเราเนี่ยต้องการมีผิวด้านบนที่แน่นที่ firm ที่เรียบที่เล็กที่กระชับตัว Thermage อาจจะเหมาะสมกว่านะครับอีกเคสหนึ่งที่อาจจะเหมาะกับ Thermage มากกว่าเนี่ยคือกลุ่มคนที่มีไขมันชั้นบนหนาๆนะครับการที่มีไขมันหนาเนี่ยตัว Ultherapy เนี่ยอาจจะมีความลึกไม่พอที่จะยิงถึงชั้น SMAS นะครับเราจึงไม่ยิงและ SMAS เพราะมันอยู่ลึกเกินไป และไม่ใช่ว่า Ultherapy ยิง SMAS ไม่ได้ Thermage จะยิงได้นะครับ Thermage ก็ยิงไม่ได้เหมือนกัน แต่เราเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสครับถ้ามันยิงล่างไม่ได้ผล ดังนั้นมายิงด้านบนแทนแล้วกัน เพื่อเป็นการยกจากด้านบนแทนที่จะยกจากด้านล่างนั่นเองครับโปรแกรม Potenza นะครับต้องบอกว่า Potenza เนี่ยเป็นเครื่องที่ผมชอบมากๆในปีนี้นะครับสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยได้รวมสิ่งที่เหมือนกับ Thermage หรือ Monopolar F เนี่ยเข้ากับตัว Bipolar F ที่เดิมเนี่ยเราใช้รักษาหลุมสิวและรูขุมขนครับการที่มันเป็นเครื่องเดียวในโลกนะครับที่รวม 2 เทคโนโลยีนี้เข้าด้วยกันเนี่ยเหมือนเรารวม Morpheus เหมือนเรารวม Infini เหมือนเรารวม Sylfirm เข้ากับตัว Thermage นะครับเพราะเหมือนเรารวมผลลัพธ์คูณ2นะครับทั้งในเชิงของการหดการกระชับใบหน้าที่คล้ายกับ Thermage รวมถึงการพัฒนาคุณภาพผิวที่ดียิ่งขึ้น ที่เราสามารถโฟกัสเรื่องของหลุมสิวรูขุมขนความไม่เรียบเนียนของผิวหน้าไว้ในเครื่องเดียวกัน อีกเคสนะครับที่ Potenza เนี่ยเหมาะสมเนี่ยคือการโฟกัสที่ชั้นไขมันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะ Potenza เนี่ยสามารถปรับระดับความลึกได้ทำให้การปล่อยพลังงานเนี่ยลงไปสลายไขมันได้ ในขณะเดียวกันกลุ่มคนที่ไม่อยากสลายไขมัน เราก็สามารถปรับระดับความลึกให้ไม่สลายไขมัน แต่เน้นเรื่องของความกระชับความเรียบเนียนของผิวชั้นบนได้นะครับโปรแกรม Biostimulator นะครับมันคือตัวยาที่ช่วยถักทอเส้นใยคอลลาเจนให้มากขึ้นนะครับตัวอย่างของกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นกลุ่ม Sculptra และ Radiesse นะครับสองตัวยานี้ก็จะเป็นกลุ่มยาที่เป็น original ของวงการ Biostimulator นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะงงว่ายาส่วนมากเนี่ยมันก็กระตุ้นคอลลาเจนเครื่องอะไรก็บอกว่ากระตุ้นคอลลาเจนแล้วมันต่างกันยังไงล่ะนะครับสำหรับการกระตุ้นคอลลาเจนของเครื่องมือแล้วก็ยากลุ่มนี้นะครับอธิบายเข้าใจอย่างนี้ครับกลุ่มเครื่องมือนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมือนการที่เราเนี่ยรีดผ้าปูเตียงให้มันเรียบ ผ้าที่มันไม่เรียบทำให้มันเรียบซะผ้าที่มันยืดทำให้มันหดซะนะครับอันนี้คือจุดประสงค์หลักของเครื่องมือกลุ่มยกกระชับคือหดและเรียบนะครับแต่ว่ากลุ่ม Biostimulator นะครับถ้าอธิบายเข้าใจง่ายๆเหมือนการถักทอเส้นใยให้หนาขึ้นการถักทอเส้นใยให้ firm ขึ้น การถักทอเส้นใยคอลลาเจนให้แน่นขึ้นนะครับการที่มันแน่นขึ้นแบบนี้ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีเครื่องมืออะไรมาช่วย แต่ว่าถ้าเราเนี่ยมีผิวที่ไม่ firm เรามีผิวที่ขาดความยืดหยุ่น เรามีผิวที่ดูมีอายุ อันนี้แหละคือคำตอบของกลุ่ม Biostimulator นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าเคสไหนเหมาะสมกับอะไรเนี่ยต้องดูที่ปัญหาเป็นหลักนะครับโปรแกรมสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์นะครับ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ที่มันไม่ได้มีเทคโนโลยีมากขนาดนี้เขาใช้ฟิลเลอร์แทนทุกสิ่ง คือเติมไปให้มันเต็ม เติมไปให้มันตึง ตรงไหนพร่องก็เติมไปทั้งหน้านะครับทำให้ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์มากขนาดนี้ฟิลเลอร์เต็มเนี่ยมันจะเป็น overfill syndrome ได้ คือมันจะเป็นหน้าที่ดูฉุฉุเต็มเต็มดูไม่ธรรมชาตินะครับแต่ถามว่าปัจจุบันพอเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยฟิลเลอร์ยังมีประโยชน์อยู่ไหมมีประโยชน์แน่นอนครับเพราะไม่มีงานบางอย่างที่ฟิลเลอร์ทำได้แต่การรักษาอื่นทำไม่ได้ นั่นคือการใช้ฟิลเลอร์แทนชั้นลึกบริเวณกระดูกนะครับรวมถึงไขมันชั้นลึกนะครับสิ่งเหล่านี้ฟิลเลอร์เนี่ยเนื่องจากมันมีหลายเนื้อทั้งเนื้อเบาเนื้อกลางเนื้อแข็ง มันสามารถเลือกเนื้อที่เหมาะสมในแต่ละบริเวณได้ เราเนี่ยสามารถใช้ฟิลเลอร์ตั้งเสาให้หน้าได้ กระดูกตรงไหนพร่องกระดูกตรงไหนหาย ไขมันชั้นลึกบริเวณไหนหาย สามารถใช้ฟิลเลอร์เนี่ยเข้าไปเติมเต็มบริเวณนั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าบางบริเวณนะครับอย่างเช่นบริเวณหน้าแก้มเนี่ยเวลามันหายไปเยอะๆเนี่ยแม้เราจะมี biostimulator ที่สร้างคอลลาเจนมาได้เนี่ยแต่มันไม่สามารถตั้งทรงของใบหน้าได้ เราต้องใช้ฟิลเลอร์บางส่วนเพื่อตั้งทรงขึ้นมาก่อนนะครับแต่เราเนี่ยใช้ฟิลเลอร์เติมชั้นลึกดังนั้นมันได้ความเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอน แล้วเราใช้ biostimulator ชั้นบน เพื่อให้ด้านบนหนาขึ้น firm ขึ้น แน่นขึ้น การใช้ combine กันแบบนี้จะสามารถทำให้ฟิลเลอร์เนี่ยคงความเป็นธรรมชาติ ใครมองก็มองไม่ออกว่าฉีดฟิลเลอร์มาทำให้เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่นานกว่าเป็นธรรมชาติมากกว่า และใช้ฟิลเลอร์น้อยกว่าครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูแลตัวเองอยู่เสมอนะครับยกกระชับปรับรูปหน้ารวมถึงการใช้กลุ่มโปรแกรมสารเติมเต็มเองก็ตามนะครับที่ DSK เนี่ยเราก็คัดทั้งเรื่องของแพทย์ที่เก่งมีความเข้าใจมีประสบการณ์นะครับรวมถึงเครื่องมือที่ครบนะครับเพราะการจะรักษาใบหน้าคนคนหนึ่งที่มีปัญหาต่างกันได้ดีเนี่ยการมีเครื่องมือเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นการยัดเยียดทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้รับสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับเราจึงต้องมีเครื่องมือครบทุก layer ของผิว เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์วางแผนแล้วเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับคนคนนั้นจริง ๆ ให้ได้ครับ